ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ขออนุญาตแทนตัวเองว่าซีนะคะ สิ่งที่เราคุ้นเคยกับเรื่องของ generative AI ก็คือเรื่องของแชทนะคะ จริงๆคำว่าแชทเนี่ยมันเป็นเรื่องของบทสนทนาเนาะ แต่พอเราเติมคำว่าบอทเข้าไปเนี่ย เราคาดหวังว่าแชทบอทอ่ะจะเกิดการจำลองบทสนทนาบางอย่างโต้ตอบกับเรากลับมา อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่า แชทบอทในอดีตเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเก่าค่ะ เลยทำให้มีข้อจำกัด เทคโนโลยีเก่าที่ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า rule base นะคะ หรือว่า pattern recognition ใช้ search engine ใช้สิ่งที่เรียกว่า natural language processing เทคนิคเหล่านี้ค่ะทำให้ตอนเรา ทักเข้าไปในแชทบอทเนี่ยเขาจะเกิดการประมวลผลแล้วว่าสิ่งที่ user ใส่เข้ามาเนี่ย ต้องการอะไร หรือมีความหมายว่าอะไร เสร็จแล้วเขาก็จะไปหยิบชุดคำตอบที่มีการเตรียมไว้แล้ว ขึ้นมาตอบให้ แปลว่าอย่างน้อยเขาต้องทำความเข้าใจ Input เข้าไปก่อน เขาถึงจะตอบได้ถูก แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า natural language processing นะคะ เทคนิคก็อันนี้ฝากไว้ให้คุ้นๆนะคะว่าเทคนิคเดิมเนี่ยมันก็เป็น AI นะคะ แต่ว่ามันเป็น AI ที่มีข้อจำกัดละกัน เรียกว่า NLP กับพวก Search Engine หรือว่า Pattern Recognition นะคะ แต่ทีนี้ AI เองก็มีวิวัฒนาการนะคะ ในยุคแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ rule base เรื่องของ Search Engine เรื่องของ Neural Network ที่ยังมี layer ไม่สูงพอ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย จาก Neural Network ธรรมดาเนี่ยเขาก็กลายร่างนะคะเป็น Deep Learning กลายร่างเป็น Deep Learning ช่วงนั้นก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันทางด้าน Image เพิ่มขึ้นนะคะ ที่เริ่มมีการทำ Deep Fake ละในยุคของ Deep Learning ถัดมาค่ะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ จะไม่ได้เลคเชอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่แค่อยากให้ทุกท่านเห็นความซับซ้อนของตัวโมเดลนะคะว่าพอเทคโนโลยีมันก้าวหน้าขึ้น ความซับซ้อนของตัว logic ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยประกอบกับความสามารถของเครื่อง High Performance Computing อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะคะทำให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า Large Language Model ในปัจจุบันได้นะคะ Large Language Model ทำอะไร จริงๆ แล้วเขาเป็นโมเดลที่แค่ predict next word ก็คือ predict คำถัดไป หาว่าคำถัดไปควรจะเป็นอะไรดี ถ้าพวกเรา เห็นคำนี้น้ำร้อนปลาเป็น เราจะตอบว่า น้ำเย็นปลาตายเพราะว่าพวกเรามี background knowledge อยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเป็น large language model ที่ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยบางตัวก็จะตอบว่าน้ำเย็นอาจจะเป็นน้ำร้อนปลาเป็นปลาก็มีน้ำร้อนปลาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ไม่ได้ตอบว่าน้ำเย็นปลาตายแบบพวกเราแต่ถ้าหากว่า large language model ตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เขาสามารถที่จะค้นหาสุภาษิตสำนวนได้เนี่ยเขาก็จะเจอน้ำเย็นปลาตายนะคะ ทีนี้ซีลองให้ large language model อะบอกออกมาซิว่าคำถัดไปจากปลาตัวน้อยๆล่องลอยไปตามน้ำเนี่ยควรจะเป็นคำว่าอะไรดีแล้วก็ให้ percentage ออกมาด้วยว่ามันควรจะเป็นคำไหนมากที่สุดเรียงตามลำดับนะคะตัวอาจจะเล็กสักนิดนึงอันแรกก็คือบอกว่าเขาควรจะให้คำว่าแล้วออกมาด้วยความน่าจะเป็นที่ 90% ถัดมาคือเจ้าก็ด้วยความน่าจะเป็นที่ 85% แล้วก็เรียงลงมานะคะpercentage ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆสรุปก็คือปลาตัวน้อยๆล่องลอยไปตามน้ำเขาคิดว่าควรจะตามด้วยคำว่าแล้วเจ้าก็ถามว่ามันเป็นเพราะจุดๆๆอันนี้ก็เป็นเพลงนะคะแล้วก็ ChatGPT ไม่ใช่ ChatGPT ตัวนี้ไม่ใช่ ChatGPT นะคะ Large Language Model ตัวนี้เนี่ยเขามีความสามารถที่จะ connect กับอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเขาก็บอกมาเลยนะคะว่าประโยคนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเพลงเด็กที่มีเนื้อหาต่อเนื่องกันเขารู้จริงนะคะในเคสนี้ลองดูเคสถัดไปค่ะว่าซีก็ลองถามอีกว่าอันนี้เป็นประโยคทั่วไปละวันนี้ฉันจะไปเขาคิดว่าเขาจะ predict คำว่าอะไรออกมานะคะก็เนี่ยค่ะเซตคำที่เขา predict ว่ามันน่าจะเป็นคำถัดไปอ่ะด้วย percentage ที่ไม่เท่ากันจากตรงนี้ไม่พอนะคะก็เลยบอกว่างั้นจงแต่งหนึ่งย่อหน้าต่อจากคำว่าวันนี้ฉันจะไปโดยมีเนื้อหาเชิงผจญภัยของเด็กกลุ่มหนึ่งแค่คลิกค่ะออกมาเลยหนึ่งพารากราฟอย่างรวดเร็วนะคะตรงนี้แหละค่ะมันเลยเป็นประโยชน์ว่าแบบถ้าหากว่าเราทำงานบางอย่างที่เราต้องการความคิดสร้างสรรค์หรือว่าต้องการไอเดียใหม่ๆเราใช้เขาทำแทนเราทำได้รวดเร็วกว่าแล้วก็อาจจะด้วยข้อมูลที่มากกว่านะคะแปลว่าตอนนี้เราปูพื้นฐานกันเรียบร้อยแล้วว่า generative AI สิ่งที่เขาทำคือเขาสร้างสิ่งใหม่ด้วยหลักการที่ว่าเขา predict คำถัดไปหรือว่าช่องถัดไปสีถัดไปเป็นต้นนะคะไปเรื่อยๆ ChatGPT ตัวอย่าง Generative AI นะคะ ก็จะมีพวก ChatGPT Gemini Claude Bing Perplexity หรือว่าอย่างตัวที่ของคนไทยก็คือ Open Thai GPT นะคะ ตอนนี้ที่เดี๋ยวก็จะพยายามพัฒนาเวอร์ชันใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของเฉพาะงานทางด้าน text แต่จริงๆอ่ะมีงานทางด้านวิดีโอ มีงานทางด้านภาพ มีงานทางด้านเสียงอีกหลายตัวเลยนะคะ ทีนี้พอแชทบอทเนี่ย ความตั้งใจที่จะสนทนาเนาะใช้มาเป็น interface ให้คุยกับ LLM เราก็เลยได้คุยกับ LLM เสมือนว่าเรากำลังคุยกับคนอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ large language model นะคะในยุคนี้ เมื่อไม่นานนี้เองอย่างตัว ChatGPT 4o เนี่ยเขาก็ประกาศออกมาแล้วว่าเขาพัฒนามันด้วยการใช้ Omni Multimodal ก็คือเขาพัฒนานอกจาก text เนี่ยเขาพัฒนาตัวเสียงเข้าไปด้วย เขาพัฒนาตัวภาพเข้าไปด้วยทำให้ความฉลาดเนี่ยมันหลากหลายมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำต่อจากนี้ไปค่ะไม่ใช่แค่ LLM ละ แต่เป็น large multimodal ด้วย ทีนี้พอเรามีความสามารถของ large language model เพิ่มเข้าไปในตัวแชทบอทเนี่ย สิ่งที่แชทบอทเดิมเคยมีข้อจำกัด เขาก็จะเริ่มทลายข้อจำกัดความเข้าใจภาษาของมนุษย์มากขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะ produce ข้อความที่เดิมเรา fix เอาไว้เนี่ยให้มีความหลากหลายได้มากขึ้นด้วยนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะตอบว่าอย่างเช่นว่าเข้าไปได้เลยเปล่าก็แบบสามารถทำได้ ตอนนี้มีคนอยู่ร้านไหม อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีนักนะคะ ก็ตอบออกมาเลยว่าเดินทางมาได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นความสามารถที่เพิ่มขึ้น มันเลยเป็นที่มาของความกังวลของคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็ปีนี้เองเนี่ยอย่าง Future Today Institute เนี่ยเขาก็ได้ออกมาออก report เลยนะคะว่าเรื่องของการ AI มาถึงพวกเราเนี่ยมันได้มาถึงแล้ว พวกเราปฏิเสธไม่ได้ละ แต่ปีนี้ 2024 สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อก็คือเรื่องจะทำยังไงที่จะควบคุมความเสี่ยง แล้วก็ดูเรื่องของจริยธรรมให้เกิดขึ้นให้ได้ในปีนี้นะคะ ตัว Stanford University ที่เขาพยายามทำเรื่องของ AI Index ทุกปีต่อเนื่องมานะคะ เขาก็ทำการ survey แล้วก็ผลลัพธ์ก็คือ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผู้คนให้ความสนใจในเรื่องของตัว responsible AI นะคะอย่างมาก แล้วก็มีความกังวล แม้ว่าจะมีความสนใจที่เพิ่มขึ้น แต่ก็มีความกังวลเช่นกัน ในขณะเดียวกัน number จำนวนของตัวกฎหมายที่จะมากำกับดูแลเนี่ยเพิ่มขึ้นทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา แล้วก็อย่างที่ดรศักดิ์บอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขานำเราไปแล้วเนี่ยเขาก็มีการออกกฎหมายด้าน AI แล้วด้วยเช่นกันนะคะ hallucination ค่ะ อย่างที่เล่าไปนะคะเบื้องต้นตัวอาจจะเล็กไปสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยซีลองใส่ชื่อตัวซีเองเข้าไปนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าซีได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ โดยที่ ท่านเป็นบุคคลที่มีคุณค่ามากทางด้านการเมืองนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เลย แล้วก็ได้เป็นอธิบดีนะคะของสำนักงานแห่งหนึ่งที่มีชื่อคล้ายกับสำนักงานของอภิวดีเอง ซึ่งก็ไม่มีอยู่จริงนะคะสำนักงานของอภิวดีเนี่ยไม่มีตำแหน่งอธิบดี ความสามารถในเชิงภาษาของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะคะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นจริงเลยนะคะ ตรงนี้ ซึ่งผ่านมา1ปี ผ่านมา1ปีซีลองดูนะคะว่าเขาจะยังตอบเหมือนเดิมไหม ปรากฏว่าเขาไม่ยอมตอบแล้วนะคะ เขาบอกว่า ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะตอบข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลได้ อยากให้เราให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขามากกว่านี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันตัวนี้เนี่ย เป็นตัวฟรี แต่ซีลองตัว 4O ตอบออกมาแบบเป๊ะเลยนะคะ คราวนี้คือครั้งที่แล้วเขามั่วใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เขาตอบแบบใช่เลยอะค่ะ คือใช่อภิวดีละ ก็คือไป search อินเทอร์เน็ตละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีการเก็บตัวอย่าง AI incident นะคะ โดยที่เป็นหน่วยงาน 2 หน่วยงานที่เป็น Database Volunteer นะคะ ซีก็เป็นหนึ่งใน Volunteer ของ Database แห่งหนึ่งด้วยนะคะ ในการช่วยกันเก็บ incident แล้วก็มาดีเบตกันว่ามันเป็นเคสยังไงบ้างนะคะ